ครับสมาชิกแฟนคลับนายหัวบอลเต็งประจำวันที่ 4 กันยายน 2568 ก็จะเจอกันเช่นเดิมนะครับ ที่เด็ด 1 คู่ 1 ตัวแน่ๆนะครับคนอื่นก็ฝากด้วยครับมีกลุ่ม LINE Square add ไลน์มาที่เลท TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาโดยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอล มวยเน้นกีฬาหรือในสมาชิกได้ลุ้นทุกวัน วันนี้นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่ในนั้นศึกบอลโลกโซนยุโรปนะครับเป็นกลุ่ม J แข่งเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยระหว่างทีม คาซัคสถานเจอกับทีมเวลนะครับ ผลงานเจอกัน ล่าสุดนะครับคาซัคสถานแพ้ไป1-3 มาดูฟอร์มนัดล่าสุดของในรายการนี้ของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านคาซัคสถาน ฟอร์มล่าสุดแพ้บาซิโนเนียไป0-1 ส่วนเวลนะครับ แพ้กับเบลเยียมไป3-4 มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยครับมาดูฟอร์มเจ้าบ้านคาซัคสถาน ลงสนามรายการนี้ 3 นัดนะครับชนะแค่เกมเดียวแพ้ไป 2 นะครับ ส่วนเวลนะครับก็ลงสนามรายการนี้ไป 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ก็เจอกันแค่นัดเดียวนะครับเวลชนะไป3-1 นะครับ ราคาไม่ทีมเยือนเวลต่อในราคา 1 ลูกแน่นอนครับ ในกลุ่มนี้เวลอยู่ที่อันดับที่ 2 ของกลุ่มนะครับแข่งไป 4 นัดมี 7 แต้มส่วน คาซัคสถานนะครับแข่งไป 3 นัดมีแค่ 3 แต้มนะครับ มองแล้วดูจากศักยภาพทีมตัวผู้เล่นผมมองว่า ฟอร์มของ ทีมเยือนเวลดูดีกว่านะครับ1เม็ดมีแน่รอลุ้นเม็ดที่ 2 เอานะครับ มั่นใจบอลต่อครับต่อเวลในราคา 1 ลูกผมมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับฝากสมาชิกกดติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ